สวัสดีครับ วันนี้ทินะครับ เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เราพามาดูที่ดินสวยๆนะครับ ในเมืองจันท์ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ติดถนนเส้นหลักนะครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่อยู่ที่ ห้าไร่สองงาน แปดสิบแปด ตารางวานะครับ ติดถนนสี่เลน เหมาะแก่การทำล้งผลไม้ หรือว่าทำกิจการอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตึกแถวห้องแถวได้หมดนะครับ แปลงนี้อยู่เส้นกระทิงนะครับ แยกเขาระยาลงมากระทิง ห้าไร่สองงาน แปดสิบแปด ตารางวา ราคาไร่ละห้าล้านนะครับ เบ็ดเสร็จเลยนะครับ แปลงนี้ ห้าไร่อยู่ที่ราคา ยี่สิบแปดล้านหกแสนบาทนะครับ ติดถนนสามด้าน มีด้านหน้า ที่ติดสี่เลนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง แปลงนี้นะครับ ห้าไร่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ใกล้เมืองเพียง สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ เหมาะกับการทำล้งผลไม้เป็นอย่างมาก ห้าไร่นะครับ ไร่ละห้า ห้าล้านนะครับ ห้าไร่สองงาน แปดสิบแปด ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านหกแสนบาท สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ทินะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ฝากติดตามด้วยนะครับ